ลำต้นด้วยนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามากำจัดเพลี้ยนะคะ นี่ค่ะมะเขือของยายปังนะคะ เป็นเพลี้ยนะคะ ใต้ใบนะคะ เป็นเพลี้ยอ่อนเนาะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ เนี่ยค่ะ ใต้ใบ ถ้าเกิดเราไม่ ดูข้างล่างนะคะ ใต้ใบ เราก็จะมองไม่เห็นนะคะ เราต้องคอยดูคอยสังเกตดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมปลูกพืชผักเอาไว้เนี่ยค่ะ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้งแบบนี้ ยายปังก็จะพามากำจัดเพลี้ยแบบวิธีง่ายๆกันเลย เราก็จะไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะใช้น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราก็จะมาทำกันเลย ยายปังก็จะไปฉีดพ่นนะคะ ที่ฉีดพ่นนะคะยายปังใส่น้ำไป1 ลิตรค่ะ จะใช้น้ำยาล้างจาน นะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะ
ป้องกันเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ เป็นสารจับใบด้วยค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้
ยายปังก็จะใช้2 ช้อนโต๊ะค่ะ ไล่มดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเชื้อรา
เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่1ฝา
มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นด้วยค่ะ
เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดีค่ะ ราดรถก็ได้นะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้5 ลิตรค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำยาล้างจานของเรานะคะ เอาใส่ลงไปเลย2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ แปมก็จะเอาใส่ลงไป3 ช้อนโต๊ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1 ช้อน 1 ฝาค่ะ เราก็คนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดี ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้รดได้นะคะ เราก็จะไปฉีดพ่นเทราดรดเลยค่ะ เราก็จะฉีดพ่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง นะคะ ฉีดเลย ฉีดแรงๆเลยนะคะ ที่ลำต้นเขาด้วยนะคะ ฉีดเลย ยายปังก็จะใช้ฉีดนะคะ 2-3 วันครั้งค่ะ จะฉีดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้นะคะ สูตรนี้เนาะ ใช้ฉีดบ่อยๆได้เลย ลำต้นด้วยนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ มดนะคะ ชอบนำเพลี้ยขึ้นมา เนี่ยค่ะ เราก็ต้องฉีดที่ลำต้นเขาด้วยนะคะ ใต้ใบ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยค่ะ ตามยอดด้วยนะคะ สะระแหน่นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มใบหยิกเนาะเนี่ย ที่ยอดเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ เราใช้รดเลยนะคะ ยายปังก็จะใช้รดแบบนี้เลย บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ยายปังก็ใช้เปลือกไข่โรยเอาไว้ ใบจะเขียวใบจะงามมากเลยนะคะสะระแหน่ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เห็นไหมคะกะหล่ำปีของยายปัง กำลังห่อนะ เขาเรียกอะไรกำลัง ห่อ บำรุงง่ายๆนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆเนี่ยค่ะ เอาไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดเขากัดกินยอดแล้วนะคะ กะหล่ำปีของเราก็จะไม่ห่อ มาดูเพลี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราฉีดไปเนาะ ตายแล้วค่ะ ลองทำใช้ดูนะคะ ของที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำส้มควันไม้
ดื่มชูกำลังแค่นั้นเองนะคะ ลองทำใช้ดูค่ะ
พืชผักที่เราปลูกเอาไว้ไม่มีแมลงหนอนเพลี้ยมากัดกินใบผักของเราเนี่ยค่ะ ต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ลองทำใช้ดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ